สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับ วันนี้เราเริ่มหัวข้อใหม่ในเมื่อเริ่มหัวข้อใหม่เราต้องท่องนะครับสารบัญพีด้วยกันก่อนอุ่นเครื่องนิดหนึ่งนะฮะปฐมกาลถึงวิวรณ์ ปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้นิจฉัยนางรูธหนึ่งสมูเอลสองสมูเอลหนึ่งพงศษัตริย์สองพงศษัตริย์หนึ่งพงศาวดารสองพงศาวดารเอสราเนหมีเอเซอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาเยเรมีเพลงข้ามควรเอเสเคียวดาเนียลโฮเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮาบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรมหนึ่งโครินธ์สองโครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสีหนึ่งเทสโลนิกาสองเทสโลนิกาหนึ่งทิโมธีสองทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบหนึ่งเปโตรสองเปโตรหนึ่งยอห์นสองยอห์นสามยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้านะครับก็ฝึกท่องกันไปพี่น้องครับโดยเฉพาะยิ่งพี่น้องผู้เชื่อใหม่นะครับเชื่อผมฝึกท่องสารบัญแล้วเมื่อพี่น้องท่องแล้วพี่น้องรู้สึกแบบมันมีแรงนะครับพี่น้องแรงจูงใจที่อยากจะนะท่องข้อท่องจำอื่นๆอีกด้วยนะครับแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดี ให้กับคนที่ท่องไปได้ด้วยนะครับขอบคุณพระเจ้า วันนี้พี่น้องครับหัวข้อสำคัญอีกหัวข้อหนึ่งนะ พี่น้องคงสงสัยว่าทำไม background ข้างหลังผมนี่เป็นรูปรถแข่งนะครับฟอร์มูล่าวัน นะสุดยอดมากพี่น้องครับ ผมได้ดูทีมต่างๆพี่น้องครับที่เป็นสารคดีนะใน Netflix เนี่ย เขาถ่าย ในในมุมที่บางทีเรามองไม่เห็นเราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับพี่น้อง เช่นอย่างนี้พี่น้องครับเกี่ยวกับการวางแผนงาน เกี่ยวกับสปอนเซอร์ที่ต้องเข้ามาสนับสนุนนะทีมนักแข่งจะพี่น้องแม้แต่ตัวนักแข่งเองก็ต้องฝึกฝนอย่างหนักทีเดียวเพราะอยู่บนรถที่มีแรงเหวี่ยงมีแรงจีสูงมากนะครับ และทีมหนึ่งที่ผมชอบดูก็คือทีมที่เวลารถเข้ามาตรงเขาเรียกเข้าพิทใช่ไหมครับพี่น้องมีการเปลี่ยนล้อสี่ล้อมีการเติมน้ำมันทุกอย่างต้องทำเวลาได้เร็วมาก ทำเวลาได้ดีเท่าไหร่นะการแข่งขันนะผลของทีมก็จะชนะเหมือนกันนะถ้าเกิดคุณมีการผิดพลาดเกิดขึ้นพี่น้องครับในทีมนะครับจบเลยนะเวลาที่ใช้ในการเปลี่ยนล้อเติมน้ำมันเนี่ยมากจนเกินไปพี่น้องครับทีมอาจจะพ่ายแพ้ก็เป็นไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่น้องครับทุกตำแหน่งทุกทีมนะที่รวมเป็นทีมนะฮะคำว่าทีมเนี่ยสำคัญนะต้องให้ความสำคัญ วันนี้พี่น้องครับผมอยากให้พี่น้องนะครับ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับคำว่าทีมนะวันนี้เอาคำมาเล่นอีกแล้วนะครับพี่น้องทีมนะฮะคำว่าทีมก็คือตัวอะไรบ้างครับพี่น้องตัว T ตัว E ตัว A แล้วก็ตัว M นะครับ อี พี นี้นะเรามาดูคำว่าตัว T ก่อนตัว T พี่น้องครับเนี่ยผมให้ใช้คำว่านะครับ trust ก็คือ T R U S T คือวางใจเชื่อใจได้ พระคำพระเจ้าพี่น้องครับเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบหกกล่าวว่า คือเนื่องจากพระองค์นั้นร่างกายทั้งสิ้นที่ติดต่อสนิทและประสานกันโดยทุกข้อต่อ ที่ทรงประทานได้จำเริญเติบโตขึ้นด้วยความรัก และเมื่ออวัยวะทุกอย่างทำงานตามความเหมาะสมแล้วนะก็เหมือนกันเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างเรื่องทีม เปลี่ยนล้อนะเติมน้ำมัน ทุกคนอยู่ตามตำแหน่งตามความเหมาะสมที่ถูกกำหนดไว้พี่น้องครับแล้วก็ทำงานร่วมกัน นะผลลัพธ์คือต้องการให้รถนะครับพี่น้องที่เข้ามาเปลี่ยนล้อเติมน้ำมันนั้นนะพี่น้องครับเร็วที่สุดแล้วก็ออกไปเพื่อจะไปแข่งขันต่อนะเพราะฉะนั้นทีมเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพนะทุกคนในทีมก็ต้อง ไว้วางใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับเหมือนกันเรามีทีมใหญ่ สำหรับผมให้ให้พี่น้องดูในภาพรวม ถ้าพูดถึงผู้ที่สนับสนุนอย่างเป็นทางการในทีมของเราตอนนี้พี่น้องครับก็คือพระบิดาใช่ไหมครับพี่น้องถ้าพี่น้องสังเกตไหมไอ้ตรงเสื้อนักแข่งตรงรถเนี่ยก็จะมีสปอนเซอร์ติดเยอะแยะมากมาย นั่นคือผู้ที่สนับสนุนก็เหมือนกัน ผมเปรียบเทียบว่าพระบิดาองค์พระยาเวห์เนี่ยเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ นะให้กับทีมก็คือเราทั้งหลายที่เป็นสาวกของพระเยซูคริสต์ นะเรามีพระเยซูคริสต์เป็นหัวหน้าทีม เรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องครับเป็นผู้ช่วย ก็ขอบคุณพระเจ้า วันนี้มาดูกันพี่น้องครับเมื่อเราไว้วางใจนะเนี่ยเราต้องไว้วางใจพระเจ้าไว้วางใจซึ่งกันและกัน เรามาร่วมรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับถ้าเรามาไม่ไว้วางใจซึ่งกันและกันก็จบเหมือนกันพี่น้องครับมันทีมเนี่ยพี่น้องครับนอกจากที่เราจะไว้วางใจนะในแผนงานของพระเจ้าเราต้องไว้วางใจทีมของเราด้วยที่ทำงานร่วมกันนะครับ พี่น้องครับ ทรัสหรือไว้วางใจหรือเชื่อใจได้ ในเชิงคำกริยานะครับขอแบ่งเป็นคำแรกคือวางใจซึ่งใช้โดยตรงระหว่างเรากับพระเจ้านะไว้วางใจนะครับคำที่สองคือเชื่อใจ นะได้ใช้กันระหว่างเราทั้งหลายที่ร่วมรับใช้พระเจ้าก็ต้องเชื่อใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับเราจะมาโกหกหรือว่า ทำในสิ่งที่ดูเหมือนว่าทำให้เรารู้สึกว่าต่อไปไม่ไว้ใจคนนี้แล้วไม่อยากร่วมรับใช้กับผู้ชายคนนี้หรือผู้หญิงคนนี้หรือทีมนี้ต่อไปแบบนี้ไม่ได้พี่น้องครับจริงว่าจริงไม่ก็ไม่นะเราต้องวางใจพระเจ้าแล้วก็เชื่อใจซึ่งกันและกันได้ในการที่ร่วมรับใช้พระเจ้านะครับ เพราะที่จริงแล้วในการร่วมรับใช้นะเราก็ต้องประกอบทั้งสองด้านจึงจะไปด้วยกันดีในการร่วมรับใช้พระเจ้าถูกไหมพี่น้อง นอกจากเราไว้วางใจในพระเจ้า เราต้องไว้วางใจซึ่งกันและกันนะในทีมของเรานะครับ เพราะงานภารกิจที่เราได้รับมอบหมายจากพระเยซูนั้นนะครับพระเจ้าไม่ประสงค์ให้เราทำคนเดียวนะในคริสตจักรต่างมีงานหลากหลายที่เราต้องนำของประทานมาใช้ร่วมกัน ถูกต้องไหมนะครับ รถเมื่อเข้ามาเปลี่ยนล้อเติมน้ำมันคงไม่สามารถทำด้วยคนเดียวได้ ถ้าเกิดทำคนเดียวไปน้องจบแล้วพี่นะครับคงใช้เวลาหลายหลายนาทีทีเดียวใช่ไหมครับกว่าจะเปลี่ยนแต่ละล้อ แต่นี่ร่วมกันในการทำงานเหมือนกัน แต่ละคนอยู่ตามตำแหน่งตามความเหมาะสมที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ ผมก็อยู่ในส่วนตำแหน่งที่พระเจ้าได้วางไว้พี่น้องก็เหมือนกันแต่เรามาร่วมกันในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าถึงแม้เราจะอยู่ต่างคณะนิกายต่างคริสตจักรก็ตามในภาพรวมนะครับผมมาพูดถึงเนี้ยสมมุติว่าในจังหวัดตรัง ถึงแม้ก็อยู่กันคนละนะคณะนิกายอยู่คนละโบสถ์ก็ตามแต่จริงๆเราคือทีมเดียวกัน เรามีพระเจ้าองค์เดียวกันเรามีพระวิญญาณเดียวกันงานที่เราใช้พระเจ้าก็คืองานของพระเยซูคริสต์เหมือนกันประกาศเป็นพยานสร้างสาวกนะเราทำงานเป็นทีมนะครับพี่น้อง ในพระธรรมเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดกล่าวว่าพระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าหมายข้อนี้ผมก็ใช้บ่อยพี่น้องครับ พี่น้องครับเรามีผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการคือพระเจ้า พี่น้องครับพระเจ้าตรัสว่าไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ ดังนั้นเราอยู่ในทีมของพระองค์ เราร่วมรับใช้ด้วยกันพี่น้องครับเราต้องเชื่อและไว้วางใจในแผนงานของพระเจ้าใช่ครับ ในบางสถานการณ์เนี่ยพี่น้องครับเราก็รู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจ นะแต่เราต้องเชื่อวางใจ ใช่ครับบางครั้งเนี่ยเราพยายามใช้ความคิดของเราไปประเมินนะสถานการณ์ต่างๆแต่พี่น้องอย่าลืมว่า ผู้ที่มอบนะครับหมายเราทำงานนั้น ตรัสว่าไม่มีสิ่งใดที่ยากสำหรับพระองค์ เนี่ยผมก็มองนะครับงานรับใช้ที่จังหวัดตรัง คนตรัง หกแสนสี่หมื่น คนไม่ใช่น้อยนะครับ เราก็มีหลายอย่างที่ดูเหมือนมีปัญหานู่นนี่นั่นแต่เราต้องเชื่อวางใจในพระเจ้า นะมั่นใจว่าเมื่อพระเจ้า เลือกและเรียกและแต่งตั้งให้เราเข้ามาอยู่ในตำแหน่งงานที่นี่นะเนี่ยผมกลับมารับใช้ที่จังหวัดตรัง พระเจ้าให้ก่อตั้งเป็นกลุ่มประกาศข่าวดีจังหวัดตรังพระเจ้าก็เตรียมหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้เราก็ตื่นเต้นนะเมื่อเช้านี้ก็คุยกับทีมเรารู้สึกตื่นเต้นในแผนงานของพระเจ้าที่วางไว้เป็น step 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 พี่น้องครับ เราไม่สามารถที่ทำงานอย่างเงี้ยคนเดียวได้ผมก็มีทีมมีผู้รับใช้หลายท่านที่มาร่วมทีมในการร่วมรับใช้นะเราเองก็ต้องไว้วางใจซึ่งกันและกันในการร่วมรับใช้พระเจ้าพี่น้องครับเพราะเรา รู้ว่าสิ่งพระเจ้าให้เราทำนั้นเป็นแผนงานที่มาจากพระเจ้าไม่ใช่เป็นแผนไม่ใช่เป็นแผนงานของคนใดคนหนึ่งหรืออาจารย์คนใดคนหนึ่ง แต่เป็นแผนงานที่มาจากพระบิดาใช่ไหมครับเพราะเรารู้แผนงานเห็นไหมที่มีไว้สำหรับเจ้า สำหรับทุกคนที่ร่วมรับใช้นะครับ ในพระธรรมสดุดีบทที่สามสิบเจ็ดข้อที่ห้ากล่าวว่าจงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้าวางใจในพระองค์และพระองค์จะทรงกระทำให้สำเร็จอาเมนพี่น้องนี่แหละครับ นี่เป็นเคล็ดลับที่ไม่ได้ลับเลยพี่น้องครับพระเจ้าเปิดเผยผมก็มอบนะครับงานของผมที่จะรับใช้พระเจ้าในแต่ละวันไว้กับพระเจ้า ผมมั่นใจว่าพระเจ้านะเริ่มต้นการดีแล้วพี่น้องครับ พระเจ้าเลือกเรียกผมแล้วนะแต่งตั้งผมแล้ว แต่พระเจ้าเตรียมทีมนะครับมีของประทานหลากหลายที่มาร่วมรับใช้พระเจ้าและผมมั่นใจครับว่าพระเจ้าจะทำให้สำเร็จอย่างแน่นอนจะมีคนตรังนับหมื่นคนนับแสนคนได้รับความรอด นะและเราทำงานด้วยกันร่วมรับใช้ด้วยกันนะตามของประทานที่พระเจ้าให้และมั่นใจว่างานที่เราทำนั้นพี่น้องครับได้ถูกกำหนดวางแผนไว้แล้วโดยพระเจ้าเพราะฉะนั้นงานที่ถูกกำหนดวางแผนโดยพระเจ้าสำเร็จแน่นอนพี่น้องครับ แต่ถ้าเรามานั่งวางแผนกันเองเผลอๆทะเลาะกันพี่น้องครับมีปัญหาแน่นอนเพราะฉะนั้นเราก็มอบทุกอย่างนะไว้กับพระเจ้านะจงมอบทางของท่านไว้กับพระเจ้า นะผมก็คุยกับทีมงานของเราว่าเราก็มอบทุกอย่างไว้กับพระเจ้าเราทำในส่วนของเราแล้วเราเชื่อว่าตอนนี้พระเจ้ากำลังทำในส่วนของพระองค์อยู่ นะพระองค์มีแผนงานที่จะให้คนตรังได้รับความรอดนั่นเป็นแผนงานพระเจ้าเราก็ร่วมแผนงานพระองค์นะครับและเชื่อว่าพระองค์จะ support นะพระองค์จะสนับสนุนเรานะครับในทุกด้านขอเพียงแต่เราอย่าใจร้อน นะรอเวลาของพระเจ้ารอวิธีการของพระเจ้านะครับ อีกข้อหนึ่งกิจการบทที่หกข้อที่สามเหตุฉะนั้นพี่น้องหลายจงเลือกเจ็ดคนในพวกท่านที่มีชื่อมีชื่อเสียงดีประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะและสติปัญญาเราจะตั้งเขาให้ดูแลการงานนี้เป็นนะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นทีมเนี่ยต้องมีคนที่ประกอบไปพระวิญญาณบริสุทธิ์มีสติปัญญานะก็ต้องขอต่อพระเจ้าขอการจัดเตรียมนะคนงานที่มาจากพระเจ้า นะเป็นคนงานที่ ยำเกรงพระเจ้าเป็นผู้เชื่อที่ประกอบไปพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ดังนั้นพี่น้องครับผมก็ขอทีมงานที่มาจากพระเจ้าอยู่เสมอ นะครับเนี้ย ผมกำลังอธิษฐานขอพระเจ้าสำหรับทีมงานน้องๆนะครับวัยรุ่น ที่เข้ามาต่อยอดงานของผมเนี่ยนะตอนนี้ผมอายุหกสิบสามละพี่น้องครับอีกไม่กี่ปีก็จะเจ็ดสิบละนั้นเราก็ต้องมีทีมงานนะเข้ามาต่อยอดมาต่อเนื่องอุปกรณ์ผมมีพร้อมนะครับหรือพระเจ้าจะเมตตาให้งบประมาณมาซื้ออุปกรณ์รุ่นใหม่ๆก็สุดแล้วแต่แผนงานที่มาจากพระเจ้า แล้วขอคนงานที่มี สติปัญญาที่ประกอบไปพระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาร่วมทีมนะอย่างเงี้ย Holy Zone นะก็เรียกว่าเจนต่อไป ผมไม่ทราบว่าจะเป็นใครบ้างไม่รู้นะครับแต่ตอนนี้อธิษฐานขอต่อพระเจ้าที่มีน้องๆเข้ามาร่วมทีมจะเป็นหญิงหรือชายก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้ทีมของเราเนี่ยเป็นครับแกร่งขึ้นเนี่ยในการรับใช้พระเจ้าด้านเทคโนโลยีด้านโซเชียลมีเดียนะครับนั่นเป็นตัว T ก็คือ trust ก็คืออะไรครับ วางใจแล้วก็เชื่อใจได้ เราต้องมีทีมที่เชื่อใจได้นะไม่ใช่เก่งแต่พูดอย่างเดียวแต่ พูดหรือประกาศก็เก่งนะสร้างสาวกก็เก่งอธิษฐานก็เก่งนะพี่น้องครับภาคปฏิบัติชัดเจน ไม่ใช่พูดดีแต่อะไรอะไรนะพูดดีทีเหลวแบบมันไม่เอานะพี่น้องครับหรือสักแต่พูดนะครับก็ไม่ได้นะครับก็ต้องมีความรู้มีความชำนาญและประกอบไปพระวิญญาณนะครับและมารวมทีมด้วยกันเพื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้านั่นเป็น ตัวแรกตัว T นะครับนะเราจะมีตัว E ตัว A ตัว M อีกเดี๋ยวดูมาว่าแต่ละคำแต่ละตัวนั้นผมใช้คำไหนนะครับมาขยายมาหนุนใจพี่น้องนะครับ และพี่น้องครับกลับมาพบกับผมนะครับในคำว่าทีมตัวต่อไปในตอนต่อไปพี่น้องครับเจ้าบอลครับสวัสดีครับ